สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน มาพบกับผมอีกแล้ว FewZy เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ทาง Minecraft ก็ได้ปล่อยตัวทดสอบ Minecraft 1.19 Wild Update ออกมาให้เราได้เล่นกัน ภายในเวอร์ชันนี้ก็จะมีสิ่งต่างๆที่เพิ่มเข้ามามากมาย ทั้งบล็อกใหม่ biome ใหม่อย่าง biome Deep Dark สิ่งก่อสร้างใหม่ที่เรียกว่า Ancient City และที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือม็อบใหม่อย่าง Warden ที่จะมาเป็นบอสตัวใหม่ให้กับ Minecraft ในอนาคต แต่ก่อนที่จะไปลุยกับ Warden กัน เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปทำความรู้จักกับ Warden ให้มากขึ้นกันก่อน กับ 30 เรื่องควรรู้ของ Warden ในเกม Minecraft โดยจะมีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 Warden จะมาเป็น monster ตัวใหม่ให้กับเกม Minecraft ในเวอร์ชัน 1.19 Wild Update ข้อที่ 2 Warden จะเป็นม็อบที่ตาบอด และจะใช้การสั่นสะเทือนของเสียงในการนำทางของมัน 3. จากข้อ 2 เมื่อกี้ก็แปลว่า เราสามารถใช้สิ่งของจำพวก snowball ไข่ หรือลูกธนู ในการทำเสียงเพื่อหลอกล่อ Warden ได้ 4. Warden จะเกิดใน biome Deep Dark และจะมีสิ่งก่อสร้างใหม่ที่เรียกว่า Ancient City ซึ่งภายในนั้นนะครับ จะมีหีบที่เก็บไอเทมหายากอยู่ด้วย 5. อย่างที่บอกไปครับว่าใน Ancient City จะมีหีบที่เก็บไอเทมหายากอยู่ ซึ่งในนั้นผู้เล่นจะสามารถพบกับสมุด Enchant ชนิดใหม่ ชื่อว่า Swift Sneak ที่จะมอบความสามารถในการเคลื่อนที่ไวขึ้นในขณะที่เดินย่อง ซึ่งจะมีประโยชน์มากๆ หากเราใช้ในสถานการณ์ที่เจอกับ Warden แล้วต้องการที่จะเดินย่องออกมาแบบไวๆ 6. ภายใน biome Deep Dark คุณจะพบกับบล็อก Sculk Shaker ซึ่งบล็อกตัวนี้เวลาเราเดินไปเหยียบมัน มันจะทำการส่งเสียงให้ Warden ได้รับรู้แบบนี้ครับ 7. เมื่อ Warden ได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของผู้เล่น มันก็จะทำการโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินแบบนี้ 8. หาก Warden ตรวจไม่พบการเคลื่อนไหว หรือไม่ได้ยินเสียงภายใน 60 วินาที ตัวของ Warden ก็จะกลับสู่พื้นดินเพื่อรอการเกิดใหม่อีกครั้ง 9. ในการเกิดครั้งแรกของ Warden นั้น จะเกิดก็ต่อเมื่อมีการส่งเสียงของบล็อก Sculk Shrieker ครบ 3 ครั้ง แต่ถ้าหาก Warden กลับลงไปใต้ดินแล้ว การเกิดใหม่ครั้งต่อไปของมัน จะใช้เสียงเรียกของบล็อก Sculk Shrieker เพียงครั้งเดียวเท่านั้น 10. Warden จะทำเสียงคล้ายๆกับการดมกลิ่น เพื่อตามหาตำแหน่งของผู้เล่น 11. เมื่อ Warden ตรวจเจอเรา มันจะทำการเดินเข้าหาผู้เล่น และทำให้เราติดค่าสถานะ Darkness ซึ่งเป็นสถานะใหม่ที่จะลดระยะการมองเห็นของเราเป็นเวลา 30 วินาที 12. หากเราโดนสถานะ Darkness แล้ว ถ้าเรายังยืนอยู่ใกล้ๆระยะของ Warden สถานะ Darkness ก็ยังจะติดตัวผู้เล่นอยู่ไปเรื่อยๆ นับเวลา 30 วินาทีต่อไปอย่างนั้น เอาง่ายๆคือมันจะเริ่มนับ 30 วินาทีใหม่เรื่อยๆอะครับ 13. Warden จะมีพลังชีวิตมากถึง 500 point ด้วยกัน ซึ่งนับเป็นหัวใจทั้งหมด 250 ดวงเลยทีเดียว 14. การฆ่า Warden ผู้เล่นจะต้องโจมตีด้วยดาบ Netherite จำนวนมากถึง 66 ครั้ง 15. ถึงแม้ว่าจะสามารถฆ่า Warden ได้ แต่ Warden ก็จะไม่ drop item อะไรเลยนอกจากค่า XP 16. Warden จะมีพลังโจมตีที่แรงมาก โดยในโหมด Easy จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 16 โหมด Normal พลังโจมตีอยู่ที่ 30 และโหมด Hard ที่จะมีพลังโจมตีมากถึง 45 ซึ่งหมายความว่าถึงแม้ว่าเราจะใส่เกราะที่ดีที่สุดในเกมอย่าง Netherite Armor แบบครบเซต แต่เพียง Warden โจมตีเราแค่ 2 ครั้ง เราก็สามารถตายได้ทันที 17 ถ้า Warden อยู่ในน้ำ การเคลื่อนที่ของ Warden ก็จะช้ากว่าปกติ 18 โล่ไม่สามารถป้องกันการโจมตีของ Warden ได้ 19 นี่คือหน้าตาของ Warden ที่ถูกออกแบบในเวอร์ชันแรกๆ จะเห็นได้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีแต่ตัวน่ากลัวทั้งนั้นเลย ดูดิ บางตัวก็เหมือน Siren Head หรือเป็ดหัวลำโพงเลย 20 นี่คือหน้าตาของ Boxcuz ในเวอร์ชันแรกๆ จะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันกับตัวของ Warden 21 Warden มีขนาดความสูงประมาณ 3.1 บล็อก แต่ hitbox จะมีความสูงเพียง 2.9 บล็อก และความกว้างของ hitbox จะมีแค่ 0.8 บล็อกเท่านั้น แสดงว่าหากผู้เล่นโจมตีที่แขนของมัน Warden ก็จะไม่ได้รับ damage แม้แต่น้อย 22 Warden ปะทะกับโกเลม การโจมตีของ Warden เพียง 4 ครั้ง ก็สามารถส่งโกเลมกลับบ้านเกิดได้เลย 23 การที่จะกำจัด Warden ด้วยโกเลมนั้น จะต้องใช้โกเลมมากถึง 6 ตัว 24 Warden จะโจมตีม็อบทุกตัวที่ส่งเสียงให้มันได้ยิน แต่จะยกเว้นเฉพาะตัว Warden ด้วยกันเอง 25 ต่อให้มีแค่บล็อกเดียว Warden ก็สามารถขุดหลุมเพื่อลงไปซ่อนตัวได้ แปลกๆไหมครับ ตัวยังใหญ่แต่บล็อกเดียวเอาอยู่ 26 ต่อให้ผู้เล่นล่องหนอยู่ Warden ก็สามารถตรวจเจอเราได้ ก็แน่นอนแหละครับ มันตาบอดแล้วก็ใช้เสียงนำทางมาตั้งแต่แรก ไม่แปลกใจว่าทำไมมันหาเราเจอ 27 หน้าตาดั้งเดิมของสิ่งก่อสร้างที่ Warden จะเกิดมีหน้าตาแบบนี้ ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนใหม่ให้กลายเป็น Ancient City 28 ความจริงแล้ว Warden ถูกประกาศให้เพิ่มเข้ามาใน Minecraft ตั้งแต่เวอร์ชัน 1.17 Cave and Cliff Update แต่อย่างไรก็ตาม การเพิ่ม Warden ก็ถูกยกเลิกถึง 2 ครั้ง ทั้งในเวอร์ชัน 1.17 และ 1.18 ก่อนที่จะถูกยืนยันอีกครั้ง ว่าจะเพิ่มเข้ามาอย่างแน่นอนใน Minecraft เวอร์ชัน 1.19 Wild Update 29 Warden สามารถเกิดพร้อมกันหลายตัวได้ 30 ข้อสุดท้าย TNT ก็เอา Warden ไม่ลงครับ ไม่เชื่อก็ลองดู เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 30 เรื่องควรรู้ของ Warden monster ตัวใหม่ที่กำลังจะเพิ่มเข้ามาใน Minecraft 1.19 เรียกได้ว่าน่าตื่นเต้นมากๆ ผมนี่อดใจรอไม่ไหวแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกับช่อง FewZy ของผมด้วยนะ วันนี้หมดเวลาของผมแล้ว ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้า ผม FewZy สวัสดีครับ